สระมุจลินหนึ่งในสัตตมหาสถานที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาประทับเสวยวิมุตติสุข ในสัปดาห์ที่ 6 หลังการตรัสรู้ การเสวยวิมุตติสุขคือ การเข้าถึงความสุขจากการหลุดพ้นจากอาสวะกิเลสและความทุกข์ทั้งปวง ในสัปดาห์ที่ 6 หลังการตรัสรู้ พระพุทธเจ้าเคลื่อนมาจากอัชฌปาลนิโคสถานมาประทับอยู่ใต้ต้นจิกณสถานที่แห่งนี้ ทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองตกลงมาอย่างต่อเนื่อง พญานาคมุจลินเป็นพญานาคผู้มีฤทธิ์มากที่รักษาอยู่บริเวณพื้นที่แถบนี้เห็นเป็นโอกาสอันดีที่ตัวเองจะได้ทำบุญถวายให้กับองค์สมเด็จพระศาสดาดังนั้นท่านจึงได้เข้ามาขนดกายรอบสถานที่ประทับขององค์สมเด็จพระศาสดา7รอบแล้วแผ่พลังพานโอบครอบรักษาองค์สมเด็จพระศาสดาป้องกันพระองค์จากพายุจากความหนาวจากเหลือบยุงไลลมแดดเป็นเวลา7วันเต็มด้วยกันซึ่งพญานาคมุจลินจริงๆแล้วมีฤทธิ์ที่สามารถบันดาล เรือนแก้วประดับด้วยรัตนะทั้ง7ประการได้แต่ท่านดำริว่าประโยชน์อะไรถ้าเราไม่ได้ใช้ร่างกายของเราในการได้บูชาสักการะองค์สมเด็จพระศาสดาเองดังนั้นท่านจึงได้ใช้ร่างกายของตัวเองในการทำบุญโอบอุ้มรักษาองค์สมเด็จพระศาสดาตลอด7วัน7คืนและรูปลักษณ์นี้ได้กลายมาเป็นรูปแบบของพระปางนาคปรกประจำคนเกิดวันเสาร์สืบมาจนถึงปัจจุบัน และเมื่อครบ7วันตอนนั้นได้เกิดน้ำเจิ่งนองทั่วบริเวณนี้กลายเป็นสระมุจลินขึ้นมา พญานาคจึงได้ช้อนพระบัลลังก์ของพระศาสดานำมาวางอยู่บริเวณข้างสระมุจลิน และพญานาคก็จำแลงแปลงกายเป็นมานพหนุ่ม แล้วมากราบถวายบังคมเบื้องพระบรมบาทแห่งองค์สมเด็จพระศาสดาพระพุทธเจ้าจึงมีพุทธอุทานเปล่งพุทธภาษิตที่ไพเราะจับใจออกมาว่า ความสงัดเป็นความสุขของผู้สันโดษผู้มีธรรมอันเจริญดีแล้วการไม่เบียดเบียนคือความสำรวมระวังในสัตว์ทั้งหลายเป็นความสุขในโลกความปราศจากราคะคือการก้าวพ้นกามทั้งปวงได้เป็นความสุขในโลกการกำจัดอัสมิมานะคือความถือตัวถือตนเป็นความสุขโดยยิ่ง พระองค์ทรงเปล่งพุทธอุทานด้วยพระคาถา4บาทคาถานี้ทำให้พญานาคเมื่อได้ฟังยิ่งเกิดศรัทธาเพราะอะไรเพราะพญานาคมุจลินมีปกติชอบคลุกคลีด้วยหมู่คณะเป็นผู้มีบริวารมากมีฤทธิ์มีเดชมากและที่สำคัญคือชาติแห่งพญานาคมีปกตินิสัยเกรี้ยวกราดดุดันขี้โมโห ดังนั้นพอได้ฟังพระสัทธรรม4บาทคาถานี้จึงได้เกิดความเลื่อมใสศรัทธาในองค์สมเด็จพระศาสดาและนำธรรมที่ได้สดับนี้มาประพฤติปฏิบัติจนกลายเป็นหลักธรรมประจำใจของพญานาคสืบมาจนปัจจุบันแล้วก็ทำให้พญานาคได้มีศรัทธาเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระศาสดาได้คอยพิทักษ์ดูแลพุทธสถานต่างๆมาจนถึงทุกวันนี้ท่านพญานาคมุจลินเรียกว่าเป็นต้นแบบของพญานาคผู้รักษาพระพุทธศาสนา สระมุจลินอยู่ห่างมาจากพุทธคยาสถานที่ตรัสรู้มาทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ประมาณ2 กิโลเมตร สระมุจลินในปัจจุบันไม่ได้มีต้นจิกปรากฏให้เห็นแล้ว
ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค
และน้ำในสระ บางฤดูกาลก็มี
อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า
บางฤดูกาลก็แห้งเหือดไป
ด้วยเสียงกล่าว
ก็เป็นไปตามกฎพระไตรลักษณ์
ตำนานขันธปริต
แม้อายุการของพระพุทธศาสนาหรือพระสัทธรรมแห่งองค์สมเด็จพระศาสดา
วิรูปักเข หิเม ขันธปริตคาถา
ที่สุด ก็จะ อันตรธานหายไปเช่นเดียวกัน
ภิกษุรูปหนึ่งถูกงูกัดตายในเมืองสาวัตถี
ดังนั้น เราจึงควรใช้เวลาที่พระธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังคงสว่างไสว
ภิกษุทั้งหลายนำความ ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้า
ในการได้ประพฤติปฏิบัติธรรมในองค์สมเด็จพระศาสดาเพื่อให้สิ่งที่ประเสริฐสุดที่พระพุทธเจ้าปรารถนา
ให้ทรงทราบ พระองค์จึงตรัสว่า ที่เป็นเช่นนี้เพราะภิกษุไม่ได้แผ่เมตตาจิต
คือความพ้นทุกข์ บังเกิดขึ้นแก่พวกเราทั้งหลายให้ได้
ไปยัง